สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและโลหะหนักที่มีขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอน เทคโนโลยีจากเยอรมันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อยค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหารน้ำมันมะพร้าว Manager
ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราจริงๆพรุ่งนี้ต้องตายแน่นอนเผา วันนี้เรายังทำเหมือนเดิมไหม ทำอย่างไรจึงจะให้ใครๆรู้ ว่าตัวกูไม่มีที่ไหนๆที่เป็นกูไม่ใช่กายแต่ใจที่เป็นกูขึ้นมาได้คนว่าเอาก็ดินน้ำไฟลมที่ในโลกอุปโลกขึ้นมาเป็นกูเข้าดินน้ำก็ยังหลงว่าเป็นเราช่างมัวเมาจริงหนอยี่ห้อคน ถูกว่าไม่หลงยึดติดมนุษย์บนโลกเนี่ยใครก็ตามถ้ายังหลงยึดติด เป็นทุกข์ทุกรายครับ ท่านทราบไหมครับว่าหมอพงศักดิ์นึกยังไง แกถึงมาเป็นนักบรรยาย ทั้งนั้นที่ผมก็เรียนจบแพทย์ผมเรียนต่อสาขาเฉพาะทางทางหูคอจมูกผมไปดูงานศัลยกรรมตกแต่งเสริมสวยจากประเทศญี่ปุ่นและอเมริกา กลับมาเมืองไทยผ่าตัดวันละแสนครับ ผมผ่าตัดวันละแสนเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะ วันละแสนครับ เพื่อนผมรุ่นเดียวกันตอนนี้ผ่าตัดวันละล้านครับ ผ่าตัดศัลยกรรมวันละล้าน เขาผ่าหน้าอกถูกที่สุดในโลกเร็วที่สุดในโลกถูกที่สุด เขาคิดผ่าหน้าอกเนี่ยนะครับเจาะรักแร้สองข้างแล้วก็เลาะเข้าไปเลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ถุงเข้าไปนะครับห้ามเลือดเรียบร้อยแล้วก็เย็บเย็บเย็บปิดเย็บรักแร้นะครับเสริมหน้าอกนะครับสองข้าง ท่านรู้ไหมครับว่า เขาผ่าตัดมากที่สุดในโลก เร็วที่สุดในโลกรู้ไหมครับผ่าตัดเสริมหน้าอกใช้เวลาเท่าไหร่รู้ไหมครับ สิบสองนาทีครึ่ง แล้ววันหนึ่งผ่าได้วันละยี่สิบราย รายละห้าหมื่น มากที่สุดในโลกเร็วที่สุดในโลกและถูกที่สุดในโลก แต่บางวันคนคนนี้ ไปเรียน ทนายเรียนกฎหมาย และว่าความฟรี ทั่วราชอาณาจักรใครมีปัญหาไปแกแกรับจ้างฟ้องให้ ไม่รับเงินค่าทนาย แพ้คดี จ่ายเงินให้ต่างหากถ้าแพ้ และการทำงานวันละล้านกับวันละไม่เงินเลยไม่ไม่ได้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวทำงานเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างครับ ไม่ต่างกันเลยครับคุณภาพของงาน ที่ผมเน้นตรงนี้ก็คือว่า คุณหมอท่านนี้เขาไม่ได้เอาเงินเป็นเป้าหมาย เพราะถ้าเขาทำงานเพื่อเงินเขาต้องทำงานอีกวันละล้านอยากจะทำงานวันละล้านไม่ใช่ทำงานแล้วไม่ได้เงิน ในสมัยที่ ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องสับปะรด คนก็ขายสับปะรด แล้วขายไม่ได้ทิ้งสับปะรดข้างเกลื่อนข้างถนนกิโลละบาทไม่มีคนซื้อ เฮ้ยพงศักดิ์ นะอยู่ช่วยไปเขาหน่อยนะ ไปช่วยซื้อชาวบ้านแล้วเอาสับปะรดที่ซื้อเนี่ยเอาไปให้โรงพยาบาลให้โรงพยาบาลไปแจกให้คนคนอยากจะทำบุญก็โรงพยาบาลเอาไป ให้เงินผมมาห้าล้าน ไม่ต้องบอกนะว่าผมให้ อยู่เอาไปจัดการเองเลยแล้วบอกว่าอยู่มูลนิธิของอยู่ ให้เงินมาห้าล้านโดยไม่ต้องบอกว่าตัวเองเป็นคนทำนั่นไง ผมจะพูดว่าคนชนิดนี้ก็มีนะบนโลกเนี่ย ทำงานแล้วไม่ต้องเอาชื่อก็ได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ฟ้ามีตาเห็นทุกเรื่อง มนุษย์คิดว่า ทำอะไรปุ๊บคนอื่นไม่เห็นนะครับไม่ได้ ตอนคนอื่นรู้ว่าฉันดี ถ้ารู้ไหมครับว่าทำไมผมเลิกผ่าตัด ทั้งนั้นที่มันก็วันละแสนนะแล้วหมอพงศักดิ์เลิก เลิกผ่าตัดวันละแสนแล้วมาบรรยายธรรมะชั่วโมงสามร้อย นายคนบอกมึงเพี้ยนแน่นอน เออใครๆเขาอยากทำงานได้เงินเยอะๆเองทำงานวันละแสนเลิกทำงาน แล้วมาบรรยายธรรมะทำไมชั่วโมงสามร้อย สามร้อยคือคนเขาเห็นคุณค่าแค่สามร้อยเขาตั้งธรรมะราคาธรรมะสามร้อยบาท แต่สำหรับผมเองเงินกับธรรมะคนละเรื่องคนละเรื่องจริงๆครับ ธรรมะเหมือนฟ้าเลยนะ เงินมันเหวเลยนะ คนมีเงินแล้วไม่รู้ธรรมะเหมือนคนตกเหวตายทั้งเป็น และมนุษย์บนโลกเนี้ยผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเหวครับ และไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในเหวเลยซ้ำ ชั่วโมงละสามร้อยคือคนเขาตั้งคุณค่าเท่านั้น ต่อให้ผมมีเงินแบงค์พันกองให้เต็มประเทศไทยรวยที่สุดในโลก ถามว่าผมยังเป็นทุกข์ไหม ทุกข์ ต่อให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีเจ็ดสมัยผมยังเป็นทุกข์ไหม ทุกข์ แต่ถ้าเบื่อผมเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าผมไม่ทุกข์ครับ สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับ ไม่ได้บังคับเชื่อนะครับไม่ได้บังคับให้เชื่อ ท่านเชื่อหรือไม่เชื่อใช้ท่านพิจารณาเอง ตอนนั้นผมมีทุกอย่างเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล ยศเขาก็ให้พันเอก ร้านอาหารผมที่นครศรีธรรมราช ขายได้เดือนหนึ่งประมาณสองล้านกว่าบาท มีคลินิกสองคลินิกโพลีคลินิกคลินิกศัลยกรรมผมผ่าตัดภูเก็ตวันละแสน ธุรกิจที่ดินก็ดีนะครับกำไรห้าเท่าสิบเท่ายี่สิบเท่าเองมี ผมซื้อที่ภาคใต้ไว้ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าแปลงไม่ติดธนาคารสักแปลงหนึ่งห่างธนาคารทุกแปลงเลย เพราะพวกสัตว์ไม่มีหนี้ธนาคารสักบาท แล้วแถมในช่วงนั้นทำงานรับราชการนะครับ ห้าปีได้ขั้นเก้าขั้น ห้าปีเก้าขั้น ผมสองสองหนึ่งสองสองสูงสุดของการรับราชการในเมืองไทย ท่านว่าคนอย่างเงี้ยน่าจะมีความสุขไหมครับ เป็นผอ.โรงพยาบาลยศพันเอกร้านอาหารขายเรื่องสองล้านกว่าบาทคลินิกสองคลินิกผ่าตัดวันละแสนธุรกิจที่ดินก็ดีห้าปีเก้าขั้น คนทำงานขนาดเนี้ยพวกเราคิดว่าน่าจะมีความสุขไหมครับ น่าจะมีความสุขนะมันประสบความสำเร็จขนาดเนี้ยหายากเนี่ยแต่ท่านไม่มีใครรู้หรอกครับว่าลึกๆชีวิตผมเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่อิจฉาใครเลยที่ใหญ่ๆอ่ะ ไม่เคยอิจฉาใครเลยที่รวยๆอ่ะครับ เรามีเงินเท่าไหร่มันก็ทุกข์ใหญ่ขนาดไหนก็ทุกข์เพราะเราไม่รู้ความความจริง ตอนนั้นผมเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรรู้ไหมเออเองมีขนาดนี้เองเป็นขนาดนี้เองทุกข์ได้ไง ทุกข์เพราะไปหลงยึดติดมนุษย์บนโลกเนี่ยใครก็ตามถ้ายังหลงยึดติด เป็นทุกข์ทุกรายครับใหญ่ขนาดไหนก็ทุกข์เป็นนายกสามสมัยแล้วก็ยังทุกข์ห้าสมัยก็เป็นทุกข์ถ้ายังหลงยึดติดในหัวโขนอยู่ เพราะผมเคยหลงหัวโขนมาแล้วครับ เขาอุปโลกให้เป็นผอหน่อยนึกว่าเราเนี่ยผอตลอดกาลเลยนะ เซ็นหนังสือดิผอเซ็นไปนั่งตรวจคนไข้ผอตรวจเดินรอบโรงพยาบาลผอเดินขับรถผอขับกินข้าวผอกินกลับไปนอนที่บ้านก็เมียยังผอนอนอยู่เลย หลงว่าตัวเองเป็นผอตลอด ไปเจอพระรูปหนึ่งเปลี่ยนชีวิตผม พระอาจารย์สงวนจันทวังโสอยู่ธรรมสถานหาดทรายแก้วสิงหนครสงขลา พูดครึ่งชั่วโมงชีวิตผมเปลี่ยนเลยครับ ท่านบอกว่าคุณหมอโยมหมอจะไปหลงอะไรยึดติดอะไรกันตะไก่หัวโขนในเรื่องสมมุตินะ เป็นผอนะเป็นตอนเซ็นหนังสือในห้องทำงานเดียวเดียวอีตอนเส้นสายเวลาไปนั่งตรวจคนไข้ใช่ผอที่ไหนตอนที่ผมนั่งตรวจคนไข้ตอนนั้นผมเป็นอะไรล่ะครับ หมอนะครับสายๆเลยไปหน้าโรงพยาบาลซุ่มซ่ามถูกรถชนขากรรมตีเป็นอะไรครับ เป็นคนไข้ยังดีตอบเป็นคนไข้วันก่อนมหาจุฬาเจอท่านแม่พยาให้เรียนฟังเนี่ย ก็ถามว่าถามเนี่ยเนนหมอเลยไปหน้าโรงพยาบาลซุ่มซ่ามถูกรถชนขากรรมตีเป็นอะไรเป็นศพครับ น้อยลูกตอบเหมือนกันเนนไปสอนหนังสือผมเป็นอะไรครับ ครูบังเอิญครูผมเดินมาพอดีผมเป็นอะไรครับ เป็นลูกศิษย์เป็นนักเรียนกลับไปบ้านไปเจอภรรยาเป็น เออยังดีตอบเป็นสามี พูดให้พยาบาลฟังเขาไม่ตอบนี่หรอกว่าผมไม่เจอภรรยาผมเป็นอะไรเป็นลูก หาว่าเราเป็นลูกไปเจอลูกอ้าวผมเป็นพ่อไปเจอพ่ออ้าวผมเป็นลูกไปเจอปู่ย่าตายายกลายเป็นหลานละไปเจอหลานกลายเป็นปู่เป็นตาแล้วถามจริงๆแล้วตกลงผมเป็นอะไรแน่ครับ ที่สุดของที่สุดมนุษย์เราก็ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆเราเป็นโดยสมมุติที่ทำหน้าที่อยู่ขณะหนึ่งขณะหนึ่งแล้วมนุษย์ชอบไปหลงยึดติดหัวโขนว่ากูเป็นนั่นกูเป็นนี่ดังคำกลอนที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านสอนไว้ดีบ้างว่าทำอย่างไรจึงจะให้ใครๆรู้ ว่าตัวกูไม่มีที่ไหนๆที่เป็นกูไม่ใช่กายแต่ใจที่เป็นกูขึ้นมาได้คนว่าเอาก็ดินน้ำไฟลมที่ในโลกอุปโลกขึ้นมาเป็นกูเข้าดินน้ำก็ยังหลงว่าเป็นเราช่างมัวเมาจริงหนอยี่ห้อคน นี่ผมไปพูดที่ไหนก็ตบมือกันเพลี้ยวเลยนะ นี่นี่กรอนปรมัตถธรรมนะเนี่ย
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง